Hey Facebook, take a picture. Hey Facebook, take a video. สอดสายหาอะไรถ่ายทำว้า ในคลิปนี้มาเจอกับซีกับ Ray-Ban Story แว่นตาที่ซีสามารถสั่งให้ Facebook ถ่ายทำได้ ตัวแรกเลยค่ะแต่แปลกนะ เขาไม่ได้สั่งว่า Hey Ray-Ban เขาสั่งว่า Hey Facebook คลิปวิดีโอนี้นะคะซีได้เริ่มทดลองใช้ Ray-Ban Story นะคะมา 1 สัปดาห์เต็มๆ ซึ่งซีก็จะมีความรู้เรื่องของ Smart Glasses มาตั้งแต่รุ่นของ Google Glass แล้ว ตัวนี้เองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่ามันมีความเป็น Smart Glass ตรงไหนนะคะ นอกจากการถ่ายทำเพราะว่า Smart Glass อย่างตัวแรกที่ซีได้เคยสัมผัสก็คือ Google Glass เนี่ยมันมีจออยู่ด้วย แล้วก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะแค่ถ่ายได้เรียกว่า Smart Glass แล้วเหรอ นี่คือ 10 ข้อที่คุณต้องรู้ก่อนที่จะซื้อ Ray-Ban Stories ค่ะ ข้อที่ 1 Ray-Ban Story ตัวนี้ไม่สามารถใช้ไลฟ์ได้ ทำไมซีถึงพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก ก็เพราะว่าทุกครั้งที่พูดว่าซีมี Ray-Ban Story ทุกคนก็จะบอกว่าใช้ไลฟ์ได้ไหม ไม่ได้นะคะ ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของ privacy เลย โอ้โห นี่ถ้าเกิดใส่แว่นแล้วไลฟ์ได้เดินไลฟ์ไปเลยนะ คิดดูสิว่าแบบมันจะสุ่มเสี่ยงการไปถ่าย privacy ติดของคนขนาดไหน เพราะฉะนั้นไลฟ์ไม่ได้ค่ะข้อที่ 2 ภาพที่ได้จากตัวกล้องตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยค่ะ ชัดอยู่เลย 5 ล้านพิกเซล นั่นคือขนาดภาพและไฟล์ที่คุณจะได้ สีสันคมชัดนะคะไม่น่าเชื่อว่ากล้องติดแว่นเล็กๆเนี่ยจะถ่ายได้ชัดขนาดนี้ แต่วิดีโอหลายคนก็จะผิดหวังไปตามๆกัน เพราะจะถ่ายออกมาเป็นแนว square สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ความละเอียดของภาพ ใช้ได้ แต่ที่รู้สึกว่าดีเลยก็คือมุมมองของภาพน่าสนใจค่ะ เป็นแนว square ค่ะแน่นอนที่มันเป็นแนวนี้ เพราะว่าเขาตั้งใจจะให้เราไปโพสต์พวกแบบ story Instagram อะไรอย่างนี้ คุณสามารถกดถ่ายได้ด้วยปุ่มเดียวเลยค่ะ อยู่ตรงขาแว่นตรงนี้ หรือจะใช้การสั่งเสียง Hey Facebook take a video คุณจะเห็นว่าตลอดการถ่ายทำนะคะ มันจะมีไฟที่อยู่ด้านมุมขวานี้นะคะ เพื่อเป็นการบอกว่าคนรอบข้างคะ ฉันกำลังถ่ายคุณอยู่นะคะ เราจะสังเกตได้ว่าคนนี้ถ่ายเราหรือเปล่า แว่นติดกล้องแบบนี้ จะได้ไม่ละเมิด privacy กัน ข้อที่ 3 คือขาแว่นเนี่ยมันมีน้ำหนักมากๆเลยค่ะ ค่อนข้างหนาเลยนะคะ เพราะที่สำคัญเนี่ยเขาฝังเอา speaker หรือว่าลำโพงเนี่ยไว้ตรงขาแว่น เพราะตัวนี้ไม่ใช่เทคโนโลยี bone conduction หลายๆคนที่เล่นอุปกรณ์ไอทีจะรู้ว่าสมัยนี้หูฟังเองอะ่ะมันเสียบอยู่ข้างๆหูแบบนี้ เราอาจจะได้ยินเสียงด้วยการสั่น ถ้าเกิดเป็นลักษณะ bone conduction คนที่นั่งข้างๆซีจะไม่ค่อยได้ยิน แต่พอฝังเป็นลำโพงแบบนี้ซีแค่กดสั่งถ่ายมีเสียง กริบคนที่นั่งข้างๆก็จะรู้ทันทีเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นลำโพงเพื่อการ Open Ear หรือว่าเปิดหูก็สามารถได้ยินได้ค่ะแต่ถามว่าสภาวะที่เสียงดังมากๆเสียงที่เกิดขึ้นจากลำโพงตัวขาแว่นนี้อาจจะสู้ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวลองกดถ่ายให้ดูนะดูว่าได้ยินไหม จะดังกริบเห็นปะคนข้างๆก็จะรู้ทีว่า ถ่ายอะไรชนะเธอ ทิปส์การถ่ายรูปข้อควรรู้ก็คือถ้าคุณพับขาแว่นแบบนี้ทั้งสองข้างมันจะไม่ถ่ายค่ะมันจะอยู่ในโหมดเหมือนกับโหมดจะชาร์จตัวเองอยู่ในกล่องถ้าคุณพับขาแว่นแค่ข้างเดียว มันจะสามารถถ่ายได้ค่ะแต่ต้องเป็นข้างที่มันถ่ายอะข้างเนี้ยข้างเนี้ย ข้างเนี้ยต้องกางไว้สิพับข้างเดียวนะ นี่นะ เห็นปะยังถ่ายได้นะแต่ถ้าสิพับสองข้างนะ กดถ่ายนะ ไม่ได้เห็นไหมคะแต่ถ้าสิพับข้างนี้ค่ะ และสิกดถ่ายค่ะ ก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นข้างที่เป็นกล้องหลักเนี่ยก็คือกล้องนี้นั่นเองนะคะห้ามพับขาแว่นกล้องนี้ถ้าคุณต้องการจะถ่ายค่ะวิธีการสั่งงานเขาไม่มีปุ่มเยอะให้ยุ่งยากเพราะฉะนั้นคุณจะใช้การเกาขาแว่นนะคะในการสั่ง volume up volume down คือเปิดเสียงหรี่เสียงหรือว่าไปเพลงถัดไปค่ะนี่นะคะ ไปข้างหน้าข้างหลังอย่างนี้นะคะตรงกลางๆขาแว่นตรงนี้นะคะ ลง แล้วก็ขึ้นอันนี้เป็น volume up volume down นะคะ แตะเพื่อหยุดแล้วก็เล่นเพลงข้อที่ 4 มันมีไมโครโฟนอยู่ทั้งหมด 3 จุดด้วยกันค่ะจุดที่เรามองไม่เห็นคือบริเวณนี้นะคะและตรงบริเวณขาแว่นอีก 2 จุดคือตรงนี้กับตรงนี้ข้างใต้แว่นเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าจากที่ซีทดสอบเป็นแว่นตาที่เก็บเสียงได้ดีมากจริงๆแล้ว smart glass มันอยู่บนหน้าเราเวลาเราพูดอะไรมันก็คืออยู่ในบริเวณนี้ไงเสียงเรามันก็อยู่แถวๆนี้ดังนั้นก็คงไม่แปลกค่ะที่มันจะเป็นกล้องที่เก็บเสียงได้ดีมากตัวหนึ่ง ข้อที่ 5 เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างดีกว่าค่ะไม่มีการพูดถึงเรื่องของความจุแบตเตอรี่ของแว่นตาตัวนี้มากเท่าไหร่นักนะคะรวมไปถึงความจุว่า SD เนี่ยมันกี่กิกกันแน่ถ่ายไปได้สูงสุดถึงขนาดไหนเหมือนกับแว่นตา Google Glass ตอนทำออกมาใหม่ๆเลยค่ะเขาไม่พยายามจะบอกว่ามีความจุอยู่ประมาณเท่าไหร่ค่ะแน่นอนตามเคลมก็คือในหน้าเว็บบอกว่าสามารถใช้ฟังเพลงไปได้ถึง 7-8 ชั่วโมงแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยซื้อแว่นตาตัวนี้มาซื้อมาถ่ายค่ะซื้อมาถ่ายเนี่ยลองถ่ายดูประมาณแค่3ชั่วโมงเนี่ยก็เริ่มที่จะแบตหมดแล้วล่ะค่ะนี่ไม่นับรวมช่วงแรกที่ซีแบบเอาแค่มาเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือนะ config อยู่นานพอสมควรแป๊บเดียวก็แบตหมดแล้วล่ะค่ะก็เล็กๆขนาดนี้จะเอาอะไรกับมันเยอะมากที่สำคัญแล้วก็คือว่าพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่ก็ไม่พูดถึงเรื่องกล่องไม่ได้กล่องหนังของเขานะคะดูแล้วพรีเมียมสุดๆซึ่งรองรับสายชาร์จ USB-C แจ่มมากๆเลยค่ะเพราะว่า USB-C หาที่ไหนก็มีแต่คุณต้องไม่ทำกล่องแว่นตัวนี้หายเด็ดขาดด้านในนี้เป็นตัวเก็บแว่นและเป็นตัวชาร์จแว่นในตัวเลยนะคะถึงแม้ว่าในกล่องจะมีแถมถุงผ้าแต่บอกได้เลยว่ายังไงคุณก็ควรพกกล่องตัวนี้ออกไปไม่อย่างนั้นแว่นตาคุณอาจจะใช้งานได้ไม่ทั้งวันค่ะถ้าเทียบกล่องแล้วนะคะซีเอาแว่นตา Spectacle ตัวนี้นะคะในรุ่นที่1เนี่ยเอามาเทียบกล่องแว่นได้ด้วยบอกได้เลยว่าเป็นต่อสุดๆเพราะแว่นตา Spectacle ตัวนี้ต้องใช้ สายเสียบที่เป็นสายเฉพาะของเขาค่ะ สายเนี่ยหายชีวิตดับศูนย์ ข้อที่ 6 คุณต้องลงแอปพลิเคชัน Facebook View ตัวนี้เพื่อที่จะมาใช้งานกับแว่นตาตัวนี้ให้ได้ ซึ่งอันนี้ซีก็โหลดผ่าน APK นะคะ บางคนอาจจะใช้trick ในการใช้ Account User ที่เป็น Account อเมริกาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เมื่อกดเข้ามานี้นะคะ แอปพลิเคชันนี้มีหน้าที่ในการเชื่อมกับแว่นตาด้วยบลูทูธหลังจากนั้นเนี่ยคุณถ่ายอะไรปุ๊บนะคะ ไม่ได้สามารถดู Live View ได้ทันทีระหว่างการถ่ายทำคุณจะต้องกดโหลดนะคะ อย่างเช่น สมมติซีกดแชะ มันจะขึ้นตรงนี้แล้วเห็นไหมเด้งป๊อปขึ้นมาว่ามีหนึ่งรูปยังไม่ได้โหลดซีกดตรงนี้ปั๊บมันก็จะโหลดเข้ามาอยู่ในสารบัญรูปถ่ายของเราตรงนี้ค่ะ ในหน้ารูปถ่ายนี้ทั้งหมดนะคะ และก็วิดีโอทั้งหมดเนี่ยจะสามารถเป็นการตัดต่อเรียงคลิปวิดีโออะไรก็ได้ รวมไปถึงการกด save ได้เลยทันทีค่ะ พร้อมแชร์ลงโซเชียลซีลองตัดต่อให้ดูเป็นสั้นๆ 17 วินาทีค่ะ มาอะไรแบบนี้ เขาก็มีแบบเสียงมีเอฟเฟกต์อะไรให้นะคะ อยู่ประมาณ 3 แบบนี่แหละ โอเคอยู่ ข้อที่ 7 ค่ะ ซีลองมาก็เกือบอาทิตย์แล้วนะคะ ซียังหาเหตุผลไม่ได้ว่าทำไมมันต้องแปะมา 2 กล้องนะคะ เนื่องจากกล้องที่มันใช้งานจริงๆเนี่ยคือแค่กล้องเดียว เช่น สมมติซีปิดกล้องนี้นะ แล้วซีก็ปิดกล้องนี้ ผลที่ได้ก็คือ ดูค่ะ นี่นี่นี่เห็นปะเนี่ยมันใช้ถ่ายแค่กล้องเดียวเองก็คือกล้องนี้ มันไม่ได้ใช้กล้องนี้ถ่ายเลยค่ะ ก็แอบงงๆเหมือนกัน เพราะว่าซีปิดกล้องนี้ก็ไม่มีผล นั่นแปลว่าเวลาถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณต้องการจะใส่ให้มันแบบถ่ายทำได้เนียนๆก็คือเหน็บผมข้างนี้ของคุณค่ะ มันก็จะถ่ายได้ค่ะ นึกออกไหมเวลาผู้หญิงเวลาวิ่งไปวิ่งมาผมมันจะปลิวๆ แล้วก็ปรกไปที่เลนส์นิดหน่อย ก็แค่เหน็บสิคะ ข้อที่ 8 บอกได้เลยนะคะว่านอกจากพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กจะเป็น endorser ชั้นดีที่ทำให้แว่นตานี้ได้รับความสนใจสุดๆ ไปเลย ยังเป็นการจับคู่แต่งงานที่น่าตื่นเต้นอีกด้วย อย่างการจับ Ray-Ban เนี่ยเข้ามาทำแว่นตา Smart Glasses เพราะใครก็รู้ว่าแว่นตา Ray-Ban เนี่ยฮอตฮิตมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วล่ะค่ะ และแว่นตาตัวนี้นะมี Product Variety มากกว่า 20 ชนิด ตัวที่ซีซื้อมาเนี่ยชื่อว่ารุ่น Wayfarer Wayfarer เองก็มีรุ่นแบบปกติธรรมดากับรุ่น large คือสำหรับคนกะโหลกใหญ่ๆ หน้าใหญ่ๆ นิดนึง ไปจนถึงรุ่นที่เป็นแบบ round คือกรอบจะเป็น shape ทรงกลมๆ นิดนึง หรือรุ่น Meteor อันนี้ดูแบบเฉียวๆ ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ ส่วนสีเลนส์สีกรอบนี่ก็ variety 20 อันนะอย่างที่ซีบอกค่ะ ดังนั้นมันก็เลยเป็นแว่นตาที่แบบ เฮ้ย แค่ Ray-Ban ออกอะไรเจ๋งๆ มาก็อยากได้แล้วค่ะ คุณภาพภาพก็บอกว่าโอเคด้วยในปี 2021 เมื่อจับ Snapchat ตัวแรกซึ่งเป็นแว่นตาที่มีชื่อว่า Spectacle เป็นการทำตัวแรก ๆ เลยที่แบบค่ายโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Snapchat เนี่ยลุกขึ้นมานะคะ พัฒนาตัวแว่นตา ตัวนี้เนี่ยในต่างประเทศก็ให้การยอมรับค่อนข้างดี แต่กดถ่ายทีกดได้ทีละแค่ 10 วินาทีเนี่ย ฟึ่งแล้วก็เห็นโจ่งแจ้งชัดเจนเลยนะคะว่าอ๋อถ่ายอยู่นะคะเนี่ยมันก็จะหมุนเลนส์อยู่อย่างเงี้ยนะคะ แค่ 10 วินาทีเองต้องกดถ่ายบ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกเปิดตัวไปหลายปีมากๆแล้วไงสำหรับแว่นตา Spectacle ตัวนี้ออกมาจนถึงรุ่น 3 แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวซีจะลองจับรุ่น 3 มาลองรีวิวเทียบกันกับ Ray-Ban รุ่นนี้ด้วย รุ่น 3 เบาขึ้นบางขึ้นแล้วก็พูดเหมือนมาร์คซักเคอร์เบิร์กเลยคือเริ่มจะเห็นมิติของ augmented reality ในแว่นตา แต่ก็ยังจับต้องไม่ได้ด้วยแอปพลิเคชันใดๆก็ตาม ยังรีวิวไว้ไม่ถึงจุดนั้นนะคะว่ามันจะ AR ยังไง เลนส์ก็ไม่ได้มองเห็นอ่านค่าแปลภาษาอะไรได้เลยอะไรเงี้ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเสี่ยวมี่ที่เปิดตัวมาสูสีคู่คี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นแค่การทำ message การตลาดเพื่อจะกลบกันสู้กันหรือเปล่า เพราะว่าเสี่ยวมี่ยังไม่ได้เริ่มพัฒนานะคะ เป็นแค่คอนเซ็ปต์ค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ แล้วจะไปซื้อไอ้แว่นตาตัวนี้ได้ที่ไหน แล้วราคาประมาณเท่าไหร่ ตอนนี้ต้องบอกว่าถ้ากดเข้าไปที่เว็บของ Ray-Ban เพื่อจะดู Ray-Ban Story นะคะ ขาดตลาดเกือบทุกรุ่นเลยทีเดียว แต่พูดถึงตัวระดับราคาแล้วนะคะ ก็อยู่ตั้งแต่ที่ถ้าไปซื้อที่อเมริกานะ 9,944 ก็เกือบหมื่นนะ ตัวหนึ่งคือ 299 US ดอลลาร์ บวก tax ด้วยนะ ถ้าเป็นราคาที่สั่งส่งเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ย อย่าลืมค่าขนส่ง ตกเข้ามาในเมืองไทยอาจจะประมาณ 330-350 US ดอลลาร์ก็เป็นไปได้เลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในเว็บนี้ก็ขาดตลาดแล้วค่ะ แว่นตา Ray-Ban Story จะมีขายอยู่หลายประเทศด้วยกัน นอกจากอเมริกาแล้วก็จะมีที่อังกฤษ แคนาดา แล้วก็ที่ไหนที่หนึ่งนะ อิตาลีค่ะ อิตาลีก็มี เหมือนจะมีไอร์แลนด์ด้วยนะ ข้อที่ 10 ควรซื้อหรือยังแว่นตา Ray-Ban Story ตัวเนี้ยซีก็จะบอกตรงๆว่าถ้าคุณมีตังนะ อยากจ่ายเงินหลักหมื่นเพื่อได้แว่นตาที่สามารถถ่ายรูปได้ จัดไปค่ะ เพื่อการเรียนรู้ แต่บอกได้เลยว่า ถ้าเป็นซีนะซีอาจจะเก็บตังค์ไว้ซื้อสักรุ่น 2 หรือ 3 เหตุผลเป็นเพราะว่ารุ่น 2 อ่ะ ตัวเลนส์ตัวนี้มันควรจะทำแบบ Google Glass ได้แล้วมั้ง มันควรจะแบบเหลือบๆมองแล้วมันสามารถอ่านอะไรได้หรือแปลอะไรได้ Hello นี่ปี 2021 Google Glass เนี่ยออกก่อนล่วงหน้ามาตั้งแต่ปี 5-6 ปีแล้วเกินแล้วโหตั้งแต่ซีเข้าวงการใหม่ๆแว่นส้มๆของซีนั่นน่ะ คืออยากจะบอกว่านี่ปี 2021 แค่สามารถถ่ายทำได้ขายได้หลักหมื่นแล้วเหรอ คือแบบ ยอมใจอยู่ แต่ก็ต้องยอมรับว่า Google Glass ตัวนั้นนะคะ เปิดราคามานะคะ บวกภาษีนำเข้ามาที่ประเทศไทยเนี่ยเกือบ 70,000 บาทเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย <clears throat> ถ้าคิดว่าจะไปไม่ถึงการแบบเป็นสมาร์ทโฟนที่อยู่ในรูปแบบของแว่นตาขนาดนั้น ตัวนี้ก็อาจจะเป็น first experiment ของหลายๆคนได้เหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าตัวนี้นะ เดี๋ยวซีจะเอาไปให้ทดสอบใน C Store นะคะสำหรับลูกค้า VIP ต่างๆ ที่อยากที่จะมาสัมผัสประสบการณ์ดูก็แล้วกัน เพื่อใส่ถ่ายโซเชียลสักทีหนึ่งว่าได้ลองจับแล้ว Ray-Ban Stories ตกลงนะ <laughs> แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวซีมีตัวใหม่ๆ เช่น Spectacle รุ่นที่ 3 นะคะกำลังสั่งเข้ามาเพื่อทำการทดสอบด้วยเหมือนกันนะคะ จะลองเอามาเปรียบเทียบดูให้ว่าตัวไหนดี แต่ปิดท้ายด้วยคลิปวิดีโอที่ถ่ายมาจากแว่นตา 2 รุ่นนี้ แต่บอกได้เลยเทียบกันไม่ได้เพราะว่า Spectacle ออกก่อนนานมาก แล้วก็ความละเอียดภาพไม่ได้เลยค่ะ ตัวนี้มันด้วยความ 5 ล้านพิกเซลเนาะ Ray-Ban Stories แต่ปิดท้ายนี้สิอยากรู้จังเลยค่ะว่าคนดูอ่ะคิดว่าถ้าคุณมีแว่นตาตัวเนี้ย คุณจะเอาไปใช้ถ่ายอะไรหรอคะ หรือคุณคิดว่าใครควรเป็นคนที่จะใช้แว่นตาติดกล้องตัวนี้มากที่สุด คอมเมนต์กันได้เลยนะคะซีอยากรู้มากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวซีจะรออ่านคอมเมนต์ทุกคนนะ บ๊ายบาย